ย้ายน้องมาโรงเรียนบ้านเบตงนะคะคุณแม่ได้ตัดสินใจกับคุณพ่อได้ศึกษามาว่าโรงเรียนบ้านเบตงเนี่ยได้รับมาตรฐานเป็นโรงเรียนดอกบัว คุณแม่ได้เชื่อใจว่าได้มีหลักสูตรการเรียนการสอน แล้วก็มีบุคลากรที่พร้อมที่จะให้น้องได้เข้ามาศึกษาที่นี่ ก่อนที่จะมาที่นี่คุณแม่ได้ประสบปัญหามาก่อนว่าคือว่าน้องไม่อยากไปโรงเรียน น้องร้องไห้ไม่อยากทำการบ้าน คุณแม่เลยมีความรู้สึกเครียดมาก ก็เลยได้ต้องปรึกษากับคุณครู แล้วน้องได้เข้ามาศึกษาแล้ว คุณแม่ได้โคกับคุณครูได้คุยปัญหาเรื่องนี้ ทำให้น้องมีความรู้สึกอยากมาโรงเรียนมากขึ้น แล้วน้องก็ชอบกิจกรรมที่นี่ ซึ่งซึ่งกิจกรรมที่น้องได้ร่วม น้องได้รับรางวัล มีความรู้สึกประทับใจ อยากจะมาโรงเรียนทุกวัน อยากจะให้ คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจอยากจะเข้ามาที่นี่ ได้เป็นตัวเลือกทางหนึ่ง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ค่ะในฐานะที่ได้ส่งลูกเข้ามาเรียนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเชื่อมั่นในความอนุบาลเบตงค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ส่งลูกชายมาแล้วนะคะ ปัจจุบันก็เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ซึ่งระดับชั้นประถมวัยของอนุบาลเบตงเนี่ยช่วยให้นักเรียนนอกจากพัฒนาทางด้านร่างกายทั้งสี่ด้านนะคะ เด็กนักเรียนก็ยังสามารถอ่านออกเขียนได้ในรูปแบบที่ทำง่าย ๆนะคะ ส่งขึ้นป หนึ่ง ก็สามารถอ่านออกในระดับชั้นป หนึ่ง ได้ดีค่ะ ส่งผลให้พอมีลูกคนที่สองนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะส่งลูกไปเรียนที่อื่นเลย นอกจากที่อนุบาลเบตงค่ะ ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เพราะในความอนุบาลเบตงเนี่ยทำให้ลูกสามารถอ่านออกเขียนได้อยู่ในสังคมร่วมกับเพื่อนได้นะคะ ก็ทำให้ปัจจุบันนี้นะคะ ลูกก็เป็นคนที่มีความร่าเริงนะคะ แล้วก็มีความสุขในการเรียนตลอดเวลา อยากจะมาโรงเรียนมีเพื่อนนะคะ ซึ่งการเรียนโรงเรียนอนุบาลเบตงเป็นโรงเรียนของรัฐบาลนะคะ ซึ่งความเป็นรัฐบาลตรงนี้ก็นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมเรื่องของด้านวิชาการที่เป็นเลิศนะคะ ผู้ปกครองที่สนใจจะส่งบุตรหลานเข้ามานะคะ ก็อยากจะให้อนุบาลเบตงเนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ปกครองตัดสินใจ ที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนโรงเรียนนี้ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมมาสมัครด้วยนะคะ